ได้ ดังใจ หวังแต่เธอนั้นที่ฉันใฝ่ฝัน เคียง คู่ ได้ โปรดจงรู้ ฉันตรง หัวใจ เขาอาจพรากฉันเพียงกาย ไม่อาจพรากรัก ไปได้ แม้ชีพสลาย จะรักแต่เธอ
เดือน เดือน พี่สุริยาเองเดือน พี่เอง เดือน
เดือนก็นึกไม่ถึงว่า สุริยาผัวรักจะตามมาถึงรางช้าง
ทำไมล่ะเดือน เดือนลืมอ้อมกอดของพี่สุริยาไปแล้วเหรอ ทำไมเดือนไม่กอดพี่อะ ไม่คิดถึงพี่เหรอ
เดือนอยากจะกอดพี่จนใจแทบขาด
แต่ทำไมไม่กอดอะ
น้องเอสรับรางวัลด้วยลูก
แต่เดือนคงทำไม่ได้ต่อไปแล้ว
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน รางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ เวลาทำการแสดงยังมีกันอีกนานครับคืนนี้ เราแสดงกันจบเรื่องนะครับพี่น้อง
ทำไมไม่กอดพี่เดือน
เพราะว่าเดือนมันไม่ใช่เดือนคนเดิมอีกต่อไปแล้ว
มันหมายความว่ายังไงอะ
เดือนไม่ใช่เมียพี่สุริยาอีกต่อไปแล้ว
มันหมายความว่ายังไงอะเดือน
ตอนนี้เดือน คือองค์หญิงจันทรา มเหสีขององค์เหมราชอย่างลาช้าง
เมียไอ้เหมราช ทำไมอะเดือน ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ ไอเหมราชมันศัตรูเรานะ
ใช่ เดือนย่างก้าวเข้าสู่ลานช้าง เป็นผู้หญิงคนเดียว มีสักเล่มเข็มสักอันก็ไม่ได้นำติดตัวมา เดือนต้องยอมทำทุกอย่าง แม้ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง เดือนก็ต้องยอม เพื่อสยบจักรพรรดิเหมราชให้ได้ และตอนนี้ เดือนก็ทำหน้าที่ของเดือนสำเร็จแล้ว องค์เหมราชหยุดรบมาพบรัก เดือนทำหน้าที่ของเดือนสำเร็จแล้วพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดือน พี่มาตามหาเดือน พี่จะลืมทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เดือนกลับไปกับพี่ ถ้ามันเสร็จงานแล้วก็กลับไปกับพี่ ไปอยู่กับพี่ไปเดือน
เดือนมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปแล้ว พี่สุริยาจ๋า พี่ลืมเดือนเถอะนะ เดือนมันเป็นหญิงสองผัว เดือนไม่คู่ควรกับพี่ต่อไปแล้ว ถ้าเดือนจะต้องตาย ขอให้เดือนได้ตายอยู่ที่แผ่นดินลานช้างเถอะพี่ อย่าให้เลือดของเดือนไปแปดเปื้อนแผ่นดินชัยปราการเลย
ไม่เป็นไร กูพอจะเข้าใจแล้ว อยู่ชัยปราการ เป็นแค่เมียพลทหาร มาล้านช้าง เป็นพระมเหสีเจ้า
พี่สุริยา
ใครจะอยากกลับไปเลยใช่ไหม อยู่ที่นี่มึงสุขสบายแล้วนี่ มึงลืมที่นั่นไปหมดแล้ว
พี่
ไม่เป็นไร กูมาที่นี่กูยอมตายอยู่แล้ว ถ้าไม่กลับไปด้วยกัน กูขอตัดหัวมึงกลับไทยประการด้วย
ถ้าพี่ต้องการแบบนั้น เดือน ก็ขอยอมตายด้วยมือของพี่
เมื่อลง เชิงชายโฉมชายมีชู้กลับทำไม่รู้ ไม่ชี้
พี่สุริยา
อายคนเขามั่งเขายังไม่มีเจ้ายังเห็นดีไม่ได้ มาลืมมาข่าวที่เรากอดคอน้ำตาหรือก็ไหลพาแต่วันนี้ทำไม
พี่ฟังเดือนก่อน
เมียเปลี่ยนไปมากหรือมึงไปรักผัวใหม่
ไม่เคยลืมวันสว่างหรือสวัสดยายผัวประกาศด่ากอง
กูกลับไปด้วยกันสิ
ยอมรับว่าชั่วมีผัวสองทั้งที่ปกป้องรู้ไหม
ไปด้วยกันเดือน
ไรด้วยวิชามาตัวคนเดียวพาหัวใจเดี่ยวลุยด่าน ยอมเสี่ยงสักคน ไม่โดนสังหารใช่เมียแปรผัน เพื่อภัยแค้นก็เชิญข้าเถิดนาพ่อคุณ จะได้เคยคุณของใจ
เดือน รักมันมากเลย
เหมาราชออกไป